รถไฟ จีนลาวเนี่ยนะครับก็ เริ่มเดินมาสักพักแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยมีประมาณ 17 เที่ยวต่อวันนะครับก็มีการขนสินค้าเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ จุดหมายปลายทางก็คงไม่ได้อยู่แค่ที่ประเทศลาวนะครับเพราะว่าก็อย่างที่เราทราบกันนะครับก็คือตลาดลาวก็มีขนาด ประมาณหนึ่งนะครับแต่ไม่สามารถที่จะรองรับ สินค้าได้ทั้งหมดฉะนั้นสินค้าเราเนี่ยนะครับก็ต้องมีการกระจายนะครับมาสู่ประเทศอื่นนะครับซึ่งเป้าหมายหลักนะครับก็คงน่าจะเป็นประเทศไทยด้วยเพราะว่า มันอยู่ใกล้มากนะครับก็สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวกรรมาธิการเนี่ยจะเข้าไปดูนะครับสถานการณ์นะครับแต่ว่าตอนนี้มีกองทัพบกมีสินค้าเนี่ยที่รอทะลักเข้ามาเนี่ย เป็นจำนวนมากนะครับก็ถ้าท่านไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับท่านก็ จะสังเกตเห็นนะครับว่าเดี๋ยวนี้ มันทะลุเข้ามาถึงชั้นในของประเทศก็คือกรุงเทพนะครับตอนนี้สินค้าท่านไปดูเลยครับทั้งองุ่นทั้งอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้ของจีนเต็มไปหมดเลย ถ้ามองอีกในแง่หนึ่งนะครับก็รถไฟเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับมันก็มีการ รถไฟเนี่ยก็ต้องมีการกลับไป นะครับอันนี้ประเทศไทยเนี่ยต้องใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับตู้เปล่านะครับในคนสินค้าไทยเนี่ยเข้าไปขายที่จีนนะครับเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยมีประชากรเนี่ย 1.4 พันล้านคนนะครับเข้าไปขายแค่มณฑลเดียวเนี่ยนะครับก็มหาศาลแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย มันมีความจำเป็นอย่างมากนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยจะต้องใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับในการที่จะนำสินค้าไทยเนี่ยเข้าไปขายนะครับเพราะว่าถ้าเราพูดถึงว่าเรื่องโลจิสติกนะครับระบบรางเนี่ยมันเป็นต้นทุนโลจิสติกที่ถูกที่สุดนะครับแล้วก็ประหยัดที่สุดและมีประสิทธิภาพมากที่สุดฉะนั้นเนี่ย เส้นทางที่ประเทศไทยเคยใช้เนี่ยที่เอารถบรรทุกอะไรเข้าไปเนี่ยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าช่องทางเนี้ยนะครับเราสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับอันนี้เนี่ย ช่องทางพวกนั้นเนี่ยก็จะอาจจะหมดความสำคัญลงนะครับแล้วก็คนก็หันมาขนส่งทางเส้นทางนี้เพราะว่าทั้งประหยัดเวลาทั้งถูกกว่านะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จกำลัง มีโครงการที่จะสร้างรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมมานะครับก็จะมีสะพานมิตรภาพแห่งใหม่ นะครับสำหรับรถไฟนะครับที่จะเชื่อม จาก เวียงจันทร์เนี่ยนะครับจากลาวเนี่ยเข้ามาที่เมืองไทยนะครับผ่านโคราชผ่านอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะครับกว่าที่ การก่อสร้างจะแล้วเสร็จครับ ปัจจุบันนะครับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ไทยเนี่ยได้โควต้าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยต่อเที่ยวเนี่ย3ตู้ในขณะที่เวียดนามเนี่ยได้ประมาณ30ตู้ นะครับซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่น่าจะสมดุลนักนะครับเพราะว่าสินค้าที่มาเนี่ยผมคิดว่าสินค้าส่วนใหญ่เนี่ย น่าจะทะลักเข้ามาเมืองไทยนะครับเพราะว่ามันใกล้กว่านะครับในขณะที่ขนกลับเนี่ยกลับกลายเป็นขนสินค้าจากเวียดนามไปเยอะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่า รัฐบาลนะครับผู้บริหารที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับต้องเข้าไปดูนะครับว่าจะช่วยเอกชนอย่างไรนะครับเพราะว่าลำพังเนี่ยจะให้เอกชนเนี่ยไปเจรจาต่อรองอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็คงได้เท่านี้นะครับอันนี้เนี่ยมันมีความจำเป็นนะครับเพราะว่าถ้าเราได้โควต้าตู้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับยังไงก็ตามเนี่ยมันก็จะมีสินค้าจากไทยเนี่ยที่ไปขายแน่นอนนะครับแล้วฤดูผลไม้เนี่ยกำลังจะมาแล้วนะครับทั้งทุเรียนทั้งมะม่วงทั้งอะไรต่างๆนะครับซึ่งเป็นที่ต้องการของจีนมากนะครับแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับการใช้เส้นทางเนี่ยนะครับก็คือประหยัดเวลานะครับแล้วทะลุไปถึงจีนเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย ผู้บริโภคผู้ เกษตรกรไทยเนี่ยนะครับได้ประโยชน์เต็มๆนะครับอันนี้เนี่ยต้องรีบดำเนินการนะครับต้องรีบเจรจานะครับว่า ไอ้ตรงเนี้ยนะครับเราจะสามารถ ขอโควต้าตู้เนี่ยเพิ่มได้อย่างไรนะครับไอ้เนี่ยภาครัฐจำเป็นนะครับที่ต้องลงไปดูแลนะครับอย่าให้เอกชนนะครับฝ่ายเดียวเนี่ยที่เข้าไปพูดคุยนะครับเพราะว่าทุกคนก็ถามว่าทำไมไทยได้3ตู้ทำไมเวียดนามได้ถึง30ตู้นะครับอันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบนะครับอันนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดปกติมากนะครับที่จะต้องมีการเข้าไปดูแลนะครับเข้าไปเพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดเราได้โควต้ามากขึ้นเนี่ยนะครับ ผู้ผลิตไทยเนี่ยนะครับได้ประโยชน์เต็มๆนะครับประเทศชาติเนี่ยได้ประโยชน์เต็มๆครับ สินค้าส่วนใหญ่เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะทะลักมาที่ไทยนะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องหาวิธีนะครับต่อรองนะครับเพื่อที่ว่า จะได้ให้เกิดการสมดุลนะครับระหว่างการค้าขายนะครับเพราะว่าถ้าสินค้าส่วนใหญ่เนี่ยทะลักเข้ามาที่ไทยเนี่ยนะครับทำไมไทยขนสินค้าไปได้นิดเดียวนะครับอันนี้เนี่ยมันก็ต้องรีบเจรจารีบต่อรองนะครับ ก็กรรมาธิการเนี่ยวางแผนนะครับที่จะไปดูนะครับ ไปดูสถานการณ์นะครับว่าทำไมสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับและจะแก้ไขอย่างไรนะครับอันนี้เนี่ยเป็นความจำเป็นเร่งด่วนนะครับเพราะว่าสินค้าเนี่ยเข้ามาทุกวันทุกวันทุกวันนะครับถ้าเกิดว่าเราได้โควต้าเพิ่มขึ้นนะครับสามารถที่จะส่งสินค้าไทยไปได้มากขึ้นเนี่ยนะครับเศรษฐกิจเราที่มีปัญหาเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยนะครับประคองเศรษฐกิจไทยเนี่ยให้เติบโตขึ้นไปได้นะครับอันนี้เป็นความจำเป็นเร่งด่วนจริงๆครับ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับก็คือการขนส่งเนี่ยในทางโลจิสติกแล้วเนี่ยระบบรางเนี่ยเป็นระบบที่ถูกที่สุดและมีประสิทธิภาพนะครับ ในเมื่อมันมี โครงสร้างพื้นฐานนะครับจากจีน มาถึงลาวแล้วนะครับแล้วประเทศไทยเนี่ยก็มีโครงการที่ขยายต่อมาตรงนี้ทุกคนก็เห็นความสำคัญหมดนะครับ ในแง่ของสินค้าที่เข้ามาเนี่ยนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องมีการดูแลนะครับเพราะว่าสินค้าที่เข้ามาเนี่ย บางชิ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการดูแลหรือว่าไม่มีคุณภาพนะครับอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยสินค้าเนี่ยจากเมืองไทยออกไปเนี่ยนะครับก็จะต้องมีความสมดุลนะครับก็คือนำเข้ามานะครับกับส่งออกเนี่ยมันควรจะสมดุลกันนะครับไม่ใช่บิดเบี้ยวอย่างปัจจุบันนะครับอันนี้เนี่ยก็อยากให้ภาครัฐนะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องมีการวางแผนในเรื่องนี้นะครับโดยเร่งด่วนนะครับซึ่ง คณะกรรมาธิการเนี่ยนะครับความมั่นคงแห่งรัฐเนี่ยนะครับก็จะไปศึกษานะครับแล้วก็จะนำเสนอนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยควรจะดำเนินการอย่างไรนะครับมันปล่อย เป็นอย่างปัจจุบันเนี่ยไม่ได้นะครับภาครัฐเนี่ยต้องมีส่วนสำคัญนะครับเข้ามา ขับเคลื่อนนะครับไม่นั้นเนี่ยดุลการค้าเนี่ยก็จะขาดดุลมหาศาลนะครับ หลักๆก็คงเป็นกระทรวงต่างประเทศนะครับกับกระทรวงพาณิชย์นะครับทั้งกระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็คงน่าจะต้องรีบไปเจรจาต่อรองนะครับในเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ก็เหมือนกันนะครับก็ในเรื่องของการส่งออกนะครับการส่งเสริมผู้ส่งออกนะครับให้ได้รับช่องทางในการขนส่งสินค้าที่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เข้าถึงผู้บริโภคในเมืองจีนเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้เนี่ยมันมีความจำเป็นอย่างมากเพราะว่าในแง่ของสินค้าเกษตรเนี่ยมันเวลาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ครับ
ครับผม
ในเรื่องของการค้าขายชายแดนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับในการ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับอันนี้เนี่ยทางผมก็เห็นว่ามีความจำเป็นนะครับที่จะต้องมีการดูแลการค้าขายชายแดนเนี่ยเป็นพิเศษนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นว่ามันจะต้องมีการผลักดันเนี่ยก็ในเรื่องของระเบียงเศรษฐกิจพิเศษนะครับตามแนวชายแดนนะครับเพราะว่า ต้องยอมรับว่าการค้าขายตามชายแดนเนี่ยนะครับเมืองไทยเนี่ยได้ดุลตลอดนะครับอันนี้เนี่ยสินค้าเราเนี่ยเป็นที่ต้องการนะครับทำไมเราไม่ส่งเสริมนะครับสิ่งที่เราได้เปรียบสิ่งที่เรา มีแต้มต่อเนี่ยให้มัน ขยายขึ้นไปอีกนะครับมีการวางแผนระเบียง เขตเศรษฐกิจพิเศษเหล่านี้นะครับมีการจะตั้งศูนย์โลจิสติกต่างๆนะครับให้ประเทศไทยเนี่ยได้ประโยชน์เต็มที่นะครับจาก ระเบียงเศรษฐกิจนะครับการค้าขายชายแดนเหล่านี้นะครับ